สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะเปิดมาด้วยนักร้องสาวลูกทุ่งตำนานเสียงแบบอลังการสาวหลันยโมคนนี้ก็เลยนะคือพี่สุนารีนั่นเองค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาได้มีการเกิดการโต้วาท
สวัสดีค่ะ ใช่ ฟาดฟันกันีเกิดขึ้น
กับชาวเน็ตขึ้นเพราะว่าแม่เนี่ยเขาได้มีการพาน้องหมาออกมาเดินเล่นรับลมชมวิวแต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตเข้าไปแซะว่าอวดรวย
อืม
เอาแค่เขาจูงหมาออกมาเดินเล่นก็ไปหาว่าเขาอวดรวยงานนี้ค่ะพี่สุไม่อยู่เฉยก็เลยออกมาฟาดกลับและพี่สุก็ฝากบอกชาวเน็ตไว้ว่าแบบนี้ด้วยค่ะ
ว่าเขาบอกว่าเราอวดรวยอะ
ดราม่า โดนแซะอยู่ดีก็
เออ
ส่วนใหญ่
จูงน้องหม
โดนแซะ
จูงหมาก็ว่ารวย
า เออ
ประสาทเนาะ
เออ
แม่ก็จูงมาเป็นปีเป็นชาติแล้วหมานี่ก็อยู่กับแม่มาจนแบบว่าแม่ก็ไม่รู้เขาคิดอะไร
ปี๊ดเลยไหมคะตอนเห็นแบบว่า
อืม
ไม่นะสงสารเขาแต่ว่าก็แบบสั่งสอน
โอ้โหแรงเหมือนกันนะแม่
เออ สงสาร
<laughs> สั่งสอนแรงเหมือนกันนะ
คือแบบ เออเราจูงหมาออกกำลังกายนะแล้วก็จริงๆแม่น่ะหยุดมาเป็นเดือนๆเลยนะเพราะว่าช่วงหลังแบบมันเหมือนกับแม่ปลูกผักทำโน่นทำนี่มันยุ่งน่ะ
อา ค่ะ
จนลูกน่ะไม่ได้ออกเลยไม่ได้ออกทีนี้พอได้ออกเขาก็ดีใจก็เลยพาเดินๆๆก็เรื่องปกติน่ะ
อืม อา อา
เดินเป็นประจำอยู่แล้วไงอ้าว
คอมเมนต์นี้ล่ะคะเห็นแล้วเป็นยังไง
ก็ไปเจอคอมเมนต์นี้อ้าวอีห่านก็เลยว่า
มันสะดุด
<laughs> ก็ต้องบอกว่าอย่างงี้อะ
เออ
ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะเราอวดรวยตรงไหนชีวิตเราไม่เคยอวดรวยเลยแล้วก็อยู่แบบแล้วแม่ก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากตอนนี้
อืม
ทำปลูกผักทำอาหารแจกทีมงานไปนู่นนี่นั่นอยู่แบบสบายมากเพราะเราแก่แล้ว
อา
อยากใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มีความสุขที่สุดมันกลายเป็นว่านางเหมือนแบบเขานางน่าจะแบบ อิจฉาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เราก็เลยบอก
อืม
เราก็เลยไปอ่านแต่เราแคปไว้แล้วล่ะแคปเสร็จเราก็มาโพสต์ เพราะไม่น่าไม่ ทำไมเห็นคนมีความสุขแล้วต้องมาพูดอย่างงี้เราไม่ได้อวดรวยเพราะหมาที่เราช่วยเนี่ย
เออ
เราก็ ซื้อแค่ตัวเดียวเราก็ช่วยมาทั้งนั้นทั้งพิกงพิการที่เห็นสวยๆเนี่ยสภาพตอนมาไม่ได้สวยนะพอเรามารักษาตั้งโอ้โฮเป็นปีเป็นชาติกว่าน้องจะมาอยู่ในสภาพปกติได้ตัวที่ไม่กลับมาเป็นปกติพิการก็มีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อา อา
เราก็เลี้ยงมา40กว่าตัวและไอ้ที่ช่วยข้างนอกอันนี้แม่ก็ไม่ได้คุยนะก็คือแบบเราก็แบบ
เราให้ฟัง
จริงๆนะพอข่าวออกไปมีคนที่เขามา support แม่ข้างหลังก็คือน้องๆที่แม่ไปแอบช่วยหมาเขาแอบช่วยส่งค่ารถแอบนู่นนี่นั่นเขามาแชร์หัวข้อข่าวที่ออกไปอะว่าเฮ้ยพี่สุเคยช่วยเรานะจริงๆนะพี่สุเขารักหมามากอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากกับสิ่งที่เราทำเห็นไหม
เออ
พอมีคนมองเราในแง่ลบว่า โน่นนี่นั่นเขาก็มา support ข้างหลังเรารู้สึกดีมาก
เออ อาอย่างหลายคนสะดุดกับ
จริงๆแม่เข้าไปดูในโปรไฟล์เขาไหมครับว่าเขาเป็นคนในประเภทไหน
ใครยังไง
เป็นใครอะไรยังไง
ไม่โชว์นางไม่โชว์แต่ เรารู้สึกว่าเหมือนเรารู้ว่าคนนี้เป็นใคร
วาย
อืม
เป็น
ว้ายทำไมต้องว้าย
เป็นใครประมาณไหนอะแม่
รู้เลยเหรอใกล้ตัวไหมคะใกล้ตัวไหม
ตามที่ แม่รู้สึกว่าเขาเป็นใครประมาณไหน
ก็
ระบุประเภทประมาณ
เหมือนคำพูดของเขาคือ อวดเก่งนะสอนหมา อวดเก่งทำเป็นอวดเก่งสอนหมาคือคอมเมนต์ของเขาอะอวดเก่งสอนหมาแล้วถ้ามันกัดกันใครรับผิดชอบเดี๋ยวจะมาน้ำตาไหลแล้วอะไรวะการ์ตูน อวดรวย
ซึ่งก็คือ
อวดว่าตัวเองทำดีประมาณนี้เราก็เลยอ้าวอีห่านต้องสั่งสอนซะหน่อยละ
เออ
ก็เลยไปโพสต์นั่นแหละ
เออ
โพสต์นั่นแหละ
ก็คือส่วนมากจะแซะเรา
แซะประมาณนั้น
พอฟาดเสร็จแม่บล็อกเขาไหมคะ
แม่บล็อกเสร็จแล้วแต่ว่าแม่แคปแล้วก็ให้ผู้จัดการให้น้องๆรอบๆลองเข้าไปดูมันซิว่ามันเป็นใครอะไรเ
อ๋อ
เออ
ผื่อว่าคนอื่นเขาไปดูเราก็อะไรเงี้ย นางก็หายไปกับ
ได้ยินไหมหายไปเลย
เป็ดไปแล้ว
อ๋อหายกลับไปตาม
อ๋อคือเป็ดไปเลย
หายไปแล้วไม่มี search ไม่เจอ
ตามที่เราส่งไปเออ
search ไม่เจอเลยจ้ะ
เออ อะไรคนบอกว่าโค้ชเราคือแซ่บมาก
ไม่ค่อยเห็นแบบขนาดนี้
ใช่ค่ะ
เดือดขนาดนี้
ไงแม่เดือดแรงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทัดใจมากค่ะแม่
ทัดใช่ไหม
อ่า
ไม่หรอกบางทีมันก็เขาก็มองว่าคนเป็นศิลปินต้องทนทุกอย่างหรอ
อืม
ทั้งๆที่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนแล้วเราไม่เป็นไม่คือเราไม่ได้ไประรานเขาก่อนนะ เข้าใจแหละคนเรามันต่างจิตต่างใจนะมันเห็น ก็ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเองนะง่ายมากเลยชีวิตอยู่ให้มีความสุขดีกว่าเนาะ
อืม
แล้ว บางทีพอศิลปินโต้ตอบนิดหน่อยก็ดูกลายเป็นแรงกลายเป็นโน่นนี่นั่นแต่โอเค
รับไม่ได้
บางกรณีถ้าศิลปินไปละลานคนอื่นก่อนนะอันนั้นแม่ ก็แล้วแต่แม่ก็ไม่ยุ่งแต่อย่างกรณีของแม่เนี่ยแม่ก็อยู่ของแม่เฉยๆแล้วแม่ก็ไม่ได้แบบเก็บมาเป็นอารมณ์นะพอโพสต์ด่ามันเสร็จบล็อกมันเสร็จแม่ก็เข้าสวนผักก็ทำผักทำอะไรทำกับข้าวแล้วก็ไปถ่ายรายการต่อ
เออ อืม
ก็อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเป็นกระแสเป็นอะไรนะ
อย่างวัน อย่างวันนี้แม่ได้พูดแม่อยากจะฝากบอกอะไรเขามาว่า
อ่ะ
ให้หยุดทำพฤติกรรม
หรือคน
อ่ะ
อย่างนี้หรือว่า
อื่นๆที่อาจจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเขาดูอยู่เขาดูอยู่อะแม่
ส่วนตัวของศิลปิน
ก็จริงๆอ่ะคือก็จะมีคนที่ คือเพจของแม่น่ะแม่พยายาม แบ่งปันความสุขให้กับทุกคนนะ ความสุขด้วยแล้วก็ความรู้ที่เรารู้แล้วก็ เกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพยายามแบ่งปันแล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่เราทำเฮ้ยมันได้ผลหรือมันผิดพลาด
อืม
แล้วเราแก้ไขยังไงแล้วมันได้ผลยังไงมันกลายเป็นว่าตอนนี้คนก็ติดเรื่องเวลาเราทำเกษตรทำโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะปลูกผักปลูกโน่นนี่นั่น แล้วก็บางที FC เราเขาก็มาแชร์ประสบการณ์คนที่เป็นมืออาชีพเขาก็มาแชร์ให้เราแบ่งปันกันไปกลายเป็นเราอยู่ด้วยกันเป็นทั้งวันน่ะ อยู่อย่างนั้นน่ะทีนี้กับคนไม่กี่คนที่ก็จะมีคอมเมนต์แบบแย่ๆมาเงี้ย มันบางทีเราไม่ได้ไปทำอะไรนะแต่คนในกลุ่มนั้นน่ะ FC เราเนี่ยเข้าไปลุมลงเอง
ออกไปช่วย
เขาไปลงเองเราไม่ต้องอะไร
ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตหางานให้ตัวเอง
อืม
หางานให้ตัวเองอยู่ดีไม่ว่าดี
อยู่ดีไม่ว่าดี
นั่นแหละคือคนเขามีหมาคือต้องเข้าใจก่อนว่าคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยเขาต้องพาน้องออกมาเดินเล่น
แล้วหมาที่ทางด้านคุณแม่สุมีเนี่ยไม่ได้ซื้อด้วยซื้อมาแค่ตัวเดียวนอกนั้นเนี่ยเป็นหมาที่ช่วยมา
อืม เออ เออ
เลี้ยงบ้างอะไรบ้างทั้งนั้นเลยไม่ได้เป็นซื้อมา
อืม งงเหมือนกันความคิดคนเราแค่พาหมามาเดินเล่นก็ยังไปว่าไปอะไรเขาได้เนาะคุณพี่ถ้าอิจฉาก็คือเก็บไว้ในใจไม่ต้องพิมพ์ออกมาให้โลกมันรับรู้ขนาดนั้นนะคะ
อืม ต้องเรียกทัวร์มาลงบ้านตัวเอง
เออ
มาถึงประเด็นต่อไปนะคะสำหรับลูกสาวคนนี้นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นแบบ เด็กอารมณ์ที่น่ารักมากๆสำหรับน้องเลอานั่นเองค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นลูกสาวสุดที่รักหัวแก้วหัวแหวนของคุณไอซ์อภิษฎานั่นเองค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ลงคลิปเรื่องที่น้องเลอาเนี่ยไปขอพ่อองค์พระพิฆเนศบอกเอาไว้ว่าขอให้เลอามีน้องด้วยเถอะ
อืม ค่ะ เออ เออ
ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมารำถวายไปเลยเพราะว่าพรที่ขอไว้เนี่ยคือสำเร็จแล้วทางด้านแม่ไอซ์อภิษฎาเนี่ยได้ตั้งท้องคนที่2แล้วนั่นเองทำให้แม่ไอเนี่ยพาน้องเลอามารำถวายเลยค่ะ
อืม อืม
มาขอบคุณองค์พ่อหน่อยที่พรของเจ้าตัวเนี่ยสำเร็จแล้วได้ลูกมานั่นเองได้ลูกคนที่2เจ้าตัวก็ได้มีน้องแล้วเป็นพี่สาวสุดสวย
อืม เป็นพี่สาว
รำถวายโอ้ยลีลาโอ้ยเลิศนะคะจะบอกให้
ฝรั่งน้อย
ฝรั่งน้อยของเรา
ฝรั่งน้อยยังไงก็แสดงความยินดีกับคุณแม่ไอด้วยนะคะกับการตั้งท้องลูกคนที่สองก็มารอลุ้นเพศกันดีกว่าว่าจะเป็นชายหรือหญิงจะเป็นยังไงแล้วก็
เพราะทองก็โตขึ้นเรื่อยๆ
พี่สาวอย่างเลอาเนี่ยเขาจะดีดขนาดไหนเขาบอกว่าหลายคนเขาแอบบอกว่าจริงๆเลอาเป็นเด็ก introvert แต่นี่ขอคัดค้านว่าไม่เชื่อว่าเป็น introvert
คือแต่ละคลิปที่แม่ปล่อยอะ
จริง
คือแบบ
extrovert ขนาดแท้อะคนเนี้ยถึงแม้ว่าเอามันจะอาจจะมีคลิปแบบว่าไปเจอกับแอบิเกลน้องเกลเนี่ยเขาเป็นสาย extrovert สุดๆอยู่แล้วแต่พอเลอาไปเจออาจจะ
มันคูณเข้าไปอีกอะ
อาจจะมีความนิ่งบ้างแต่เชื่อว่าถ้าสนิทกันกว่านี้เนี่ยก็คือ extrovert เจอ extrovert
อาจจะโตกว่านี้อีกนิดนึง
ยังไงก็รอติดตามความน่ารักของน้องๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ของเราด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
และช่องทาง YouTube มาดามเม้าท์ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ